สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากเลิกงานมานะครับไม่ได้ไปตามเซียนไหนต่อนกนะครับวันนี้พวกเราจะมา ทดลองยานะครับซึ่งถือว่า ถ้าได้ผลนะครับมันก็จะ ทำให้นกนั้นนะครับมีอายุในการถ่ายขนนั้นเร็วขึ้นนะครับซึ่งโดยปกตินะครับนกโดยปกติจะถ่ายขนประมาณ แบบถ้าทำถูกวิธีนะครับ อ่าเหมือนที่ผมเคยทำเนี่ยให้ดูเนี่ยก็จะประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนนี่คือพร้อมไล่พร้อมออกแดดนะครับพร้อมที่จะเข้าพะเนียดเลยนะครับสามเดือนนะครับอ่าแต่ถ้าเรามีตัวยานะครับที่เร่งนะครับถ่ายขนนะครับได้เร็วนะครับมันก็จะ ช่วยนะครับย่นเวลาจากสามเดือนอาจจะเป็นเดือนครึ่งหรือสองเดือนอย่างเงี้ย นะครับหรือสองเดือนครึ่งนี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับเนาะอ่าถ้าเกิดมันมันร่วงคือถ้านกมันขนร่วงเยอะนะครับมันก็จะ ย่นระยะนั่นแหละพี่น้องครับนะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ เอาหนูมาทดลองด้วยนะครับผมมาที่บ้านจันแหลมนะครับผมจันแหลมผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพอดี
นะครับยาก็อยู่ที่เดิมครับผม
ครับ
ถ้าใช้ได้เนาะจันแหลมเนาะนะครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับอยู่อยู่นั้นเรียกว่า เป็นโกดัง
ปลาเลย กดดังเลย
เป็นโกดังนะครับ
ครับ
ก็ วันนี้นะครับผมก็ได้เอาไปรอบนึงแล้วก็คือเอาไปไว้ที่บ้านนะครับแต่ลืมเอาลงครับพี่น้องครับอยู่หน้ารถ ว่าจะไปตากแดด นะครับอันนี้คือใบถั่วแปบ
ครับ
นะครับใบถั่วแปบที่ผมเอาไว้หน้ารถเนี่ยครับไปด้วยนะครับตากแดดตากอะไรอยู่ข้างในรถนะครับแล้วก็ ผมได้สั่งนะครับแคปซูล นะครับแคปซูลซึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาอาจารย์แหลมนี่ทำแบบง่ายๆครับทดลองก่อนนะครับแบบจะทำเป็น ยาที่เป็นผง นะครับยาที่เป็นผงนะครับซึ่งยานี่ที่ผมทำแต่ก่อนคือจะขัดใส่ข้าวเปลือกเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นเลยครับ
ครับจะขัดใส่ข้าวเปลือกวันนี้ผมจะนะครับ นำใบที่มันแห้งเนี่ยนะครับผมมาตำให้ละเอียดเป็นยาผงยาฝุ่นนั่นเอง
ครับครับ
นะครับแต่ ต้องไปวิเคราะห์วิจัยอีกแต่เบื้องต้นนี่อยากจะทราบว่าถ้าใส่ นะครับ กี่เม็ดกี่เม็ดนะครับนกมันจะซึมหรือเปล่านี่แหละคือสำคัญเลย
แม่น
นะครับวันนี้ผมเอานกมาตัวหนึ่ง นะครับนกอาจารย์แหลมตัวหนึ่งนะครับนกอาจารย์แหลมนี้จะให้กินหนึ่งเม็ด นะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นเป็นนกของท่านเนาะผมจะให้กินสองเม็ดครับพี่น้องครับ อ่าซึ่งนกทั้งสองตัวนี้ก็คือถ่ายขนทั้งคู่เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นไทยหมดเลย
ครับถ่ายขนทั้งคู่นะครับ อ่าตัวนี้นกที่เป็นสายภูอยู่แล้วนะครับผมดูครับ
ฝากพุ่ม
นี่คือหลักฐานนะครับขนร่วงเต็มเลยนะ
แม่นครับ
อ่าตัวนี้ใช่ที่ผมเอาข้าวไอ้ทำข้าวไหมครับอาจารย์แหลมไหม
บอบอบอครับ
อ๋อคนละตัวเนาะ
ครับอันนี้ไม่ไม่ได้นกคนละสองเดือนสามเดือนตัวนี้นกตัวนี้
ครับ อ๋อครับอันนี้คือ
ผมต้อง
นกที่อาจารย์แหลมจะ อ่า ให้พวกเรานั้นได้วิเคราะห์ไปร่วมกัน
ครับ
นะครับส่วนของผมก็อีกตัวหนึ่งครับผมเอามาจากบ้านเลยนะเป็นนกของจานแหลมนี่แหละพี่น้องครับซึ่งผมแบ่งไป นะครับนกตัวนี้เป็นเฉลยเจ้าเป็ด นะครับดูก็ ใช้ย่อยครับผมนะดูขนครับขนก็ร่วงอันนี้ขนหางนะครับขนหาง นะ แล้วก็เยอะแยะครับขนนะร่วงแต่ว่าผมขึ้นรถมาแล้วมันปิวครับมันปิว นะครับผมก็เลยเอามาทดลอง กับอาจารย์แหลมนะครับเนาะ เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ต้องการแบบว่า อะไรถ้าเกิดเราจะทำจริงๆถ้ามันได้ผลก็คงจะหาเครื่องอบเนาะอาจารย์แหลมเนาะเครื่องอบไล่น้ำอย่างดีเลยพี่น้องครับเพื่อทำให้มันเป็น ถูกสุขาลักษณะให้มันสะอาดด้วยให้มันปลอดภัยด้วยนะครับตรงนี้นะครับอ่าแต่ว่าอันนี้คือเราทำแบบเบื้องต้น
เบื้องต้น
ทดลองเฉยๆนะครับก็ อาจารย์แหลมนะครับเป็น
บ่อยากดิ
หมอยาอีกแล้วครับวันนี้ นะครับถ้าได้นะผมว่าโอเคเลยนะครับจะย่นระยะเวลานะครับเราก็จะสังเกตว่า หลังจากที่ให้กินก็คือจะจะให้ เท ถาด อุจจาระออกให้หมดเลยนะครับนี่ครับ ดูครับนี่ใบกรอบๆเลยนะครับพี่น้องครับ แห้งๆเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวก็จะต้องหากรรมวิธีอย่างอื่นอีกนะครับพี่น้องครับ ง่ายๆเลยนะครับอันนี้วันนี้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดมันได้ผลจริงร่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนกไม่ซึมนะครับ นะ วันนี้คืออย่างน้อยก็ หนึ่งเม็ดละครับพี่น้องครับหนึ่งเม็ดกับ กับสองเม็ด นะครับอย่างน้อยก็ได้รู้ว่า เม็ดหนึ่งกับสองเม็ดนี่คือมันจะมีอาการ แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ นกที่ จะให้วันนี้นะครับอ่าจารย์แหลมกำลังจะทำกับข้าวนะครับผม <laughs> นะตำตำง่ายไหมจารย์แหลม
มันก็ง่ายอยู่แหล้ว
ฮะ
แต่มันก็หยาบเนี่ยอยู่
จริงๆต้องใช้เครื่องปั่นเครื่องบด
แม่นบด
นะครับจะง่าย แต่ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาครับเพราะว่าคิดว่าทำแค่นี้น่าจะไม่มีปัญหา
แต่ว่าง่าย ก็ง่ายอยู่
ครับไม่น่าน่าจะมีปัญหา นะครับง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นก็จะมากรอกใส่ แคปซูลครับอ่าแคปซูล อ่าซึ่งจะเป็นแคปซูลขนาด ขนาดยาที่เรารับทานทั่วไปเนี่ยขนาดกลางๆครับพี่น้องครับไม่เล็กแล้วก็ไม่เป็นเม็ดใหญ่ ขนาดกลางผมขอเรียกว่าขนาดกลางแล้วกัน นะครับอู้ดิ้นไปขนร่วงไปนะครับดูครับ
ขนปีก
เนาะอ่านี่ขนปีกนะครับอ่า
โอ้ มีนกเลี้ยงไง
อ่าถ้าถ้าเราไม่ให้กินนี่ได้ไหมก็ได้ครับพี่น้องครับนะแต่ว่าเราต้องทำตามที่ผมทำก็คือมันจะช้าหน่อยถ้าเกิดมันช่วยตัวเนี้ยนะครับเราจะแหลมเนาะ
งาน
ถ้ามันช่วยเร่งได้ มันก็จะ
เรียนไว้
อ่าได้เล่นเร็วครับพี่น้องครับ ต้องเข้าใจนะบางคนนกต่อไม่เยอะนะครับเนาะจะแหลมเนาะ
งาน
นกต่อมีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี่ยนะครับอ่าถ้าจะสองถ่ายก็คือจบครับนะตอนนี้บาดเจ็บก็จบเหมือนกัน <laughs> อ่ากว่าจะได้แต่ละตัวไม่ธรรมดาเนาะจะแหลมเนาะ
น้อยบ่หรอก
โอ้โหนะครับอย่างเช่นเจ้าเป็ดจะแหลมนี่กว่าผมจะได้เจ้าเป็ดนะครับต้องใช้โอ้โหไม่รู้ว่าคัดเลือกกี่ตัว นะปล่อยทิ้ง
แต่นี่
คืนโอ้โหไม่ใช่จะได้ง่ายๆนะครับนกต่อแต่ละตัวนี่
แต่นี่ก็ยังนั่นอยู่เด่น
อ่า โอ้โหครับพี่น้องครับ เหมือนแล้วครับผมเนาะหมอยา
ว้ายหมอยานะ
เปลี่ยนเป็นหมอยาเรียบร้อยนะครับผม
คลินิก เออ คลินิกนกเขา
อ่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
แหลมการแพทย์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนที่เรากำลังอ่าจะอ่ากรอกใส่นะครับเม็ดแคปซูลนะครับพี่น้องครับครับก็ตำเป็น ที่เรียบร้อยนะครับก็จะมากรองครับมันต้องได้กรองมันไม่ค่อยละเอียดเนาะอาจารย์แหลมเนาะเพราะว่าเราใช้แบบ เอามือแบบตำแบบโขลกเอาแบบธรรมดา
แต่ว่าจังซี่มันดีแต่จังซี่เพราะว่ามันดี
ฮะ เหรอ
แม่น
นะครับถ้าเป็นแบบ
เขาจะ
อ่า
เขาจะหูจักว่ามันนั่น
ปั่น อันนี้กรองเอา
แม่นแต่
อ่า ก้านมันเนาะอาจารย์แหลมเนาะก้านมันยังเนี่ยครับมันไม่ละเอียดเราตำไม่เราตำไม่ละเอียดแต่ว่าใบมันละเอียดแล้ว
นี่การมัน แม่น ครับ
นะครับอันนี้เอาเอาทิ้งเลยนะครับเนาะ
แม่นเห็นบ่
อ่าแต่ว่าไอ้ที่กรองมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ
ลองสองชั้นสิอาจารย์แหลม นะครับลองสองชั้นใหม่ นะครับเนาะ เออขอสองชั้นใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มัน มันเหลือแต่ฝุ่นนะครับผม เออนี่นี่นี่นะครับ โอ้หอมไหมอาจารย์แหลม
กรอบเลย
หอมเหมือนยาฝุ่นยาสมุนไพร นะครับนี่นี่นี่นะครับอืมดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ละเอียดอ๋อลง
ลงอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมครับ เออ นี่นะครับเป็นฝุ่นโอ้หอมอยู่ครับพี่น้องครับเหมือนใบชา
แม่น
นอกจากแหลมเนาะเอาเทใหม่ทีนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ครับจับช่วย ครับนี่ ครับเทใหม่ครับเทใหม่ ครับ นี่ โอ้สีนี่ เขียวขี้ม้าเลยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่น
ครับเป็นเขียวขี้ม้านะครับ อ่ากรองครับผม นี่นะครับโอ้โหทีนี้ละเอียดเลยแหละ นะครับ อืม ครับพอแล้วครับเอาละพี่น้องครับ สวยงามครับโอ้โห อ่า
นี่ก็ได้ไล่เซฟซุน
โอ้โหได้หลายแคปซูลครับ
แม่น
นะอาจารย์แหลมเป็นคนกรอกเลยนะครับผมหมอยาเนาะ
น้อยอย่าง
เอาในนี้เอาในนี้
นี่ก็หลอดเนาะ
ฮะ เอาในนี้เลยอาจารย์ไม่ต้องไปเสียดาย นะครับนี่ครับ เอาเต็มเต็มเลยนะครับผมกรอกเต็มเต็มเลย นะครับ อ่ากรอกสักสามเม็ดก่อนนะครับเพื่อที่จะ อ่าทำการ นั่นก่อนนะครับผม สามเม็ดสามเม็ดนะครับ อ่าหนึ่งเม็ดนะครับเต็มเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
เต็มเต็มครับ
นะครับเต็ม นะครับนี่ อ่า อันนี้แบบง่ายๆนะครับถ้าเกิดมันได้ผลนี่คือแบบนี้มันจะเก็บไว้ได้นาน
แม่นครับ
นะครับมันก็จะมีอีกหลายสูตรว่าอย่างเช่นเราเอาใบสดมันไปคั้นใส่น้ำอันนี้มันจะเน่าเร็วแล้วก็ถ้าเกิดส่งไปให้พี่น้องมันก็ อ่าเหี่ยวเร็วเนาะอาจารย์แหลมมันทำไม่ได้ครับมีมีทางเดียวก็คือทำแบบเป็นผงครับพี่น้องครับจะเก็บได้นานครับอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่น โอ้ได้หลายกว่าอาทิตย์
อ่ะ เป็นเพราะมันเป็นยายาฝุ่นยายาผง
โอ้ แม่นมันได้หลายกว่าอาทิตย์พุ่นละ
ครับอ่านี่เม็ดที่สองครับ
พ่อก็ไป
อ่าวันนี้นกผมจะให้ทานสองเม็ดนะครับเป็นนกตัวเองครับเสียงก็เสียงนกตัวเอง
ครับ
นะครับอาจารย์แหลมก็เม็ดเดียว นะครับไม่เป็นไร นะครับ นี่เม็ดที่โอ้ได้เยอะอาจารย์แหลม
เรื่อยๆ
ถ้าเรากรอกดีๆนี่โอ้โห
แต่หลายนั่นแหละเนาะ
ได้เยอะนะครับนี่
ครับนี่นี่มันต่ำกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
สิบเมตรพอดี
<laughs> ครับผมมาสามเม็ดนะครับก็เดี๋ยวคงจะ จับนะครับให้นกนะครับกินนะครับผม ครับก็ตัวแรกอาจารย์แหลมมาเลยครับผมนกอาจารย์แหลมนะครับตัวแรกเลยนะครับผม วางแบบง่ายๆนะครับขออนุญาตวางง่ายๆนะครับผมเนาะ ก็ทดลองครับทุกอย่างครับผม จะดูว่ามันจะปฏิกิริยาไปยังไงนะครับ ถ้ามันยังไม่มีผลก็อาจจะเพิ่มเป็นสาม นะครับสามเม็ดหรือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง นะครับทดลองเราทดลองแบบนี้ก่อนนะครับ อาจารย์แหลมก่อนนะครับ หนึ่งเม็ดก็จะ เรื่องความนั่นอยู่ครับผมพี่น้องครับมันติด นะครับผงมันติดเพราะมันเหนียวนะครับเดี๋ยวยังไงจะต้องหาวิธีที่ที่ที่ดีกว่านี้นะครับผม
น่าละ มันพอเอานี่ให้
เนาะ อ่าผมก็จะจุ่มน้ำครับพี่น้องครับจุ่มน้ำนิดเดียวเพื่อให้ยามันลื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหนียวมือ ครับแคปแคปซูลมันจะมีความเหนียว ติดมือนะครับก็ให้อาจารย์แหลมนั้นเปิดปากนกไว้รอ นะครับ อ่าอันนี้การจับก็คือใช้ใช้ผ้านะครับนกมันจะไม่ช้ำมากครับพี่น้องครับ
เนี่ยคนมันสิบ่โดน
อ่านกหนึ่งนกร่างกายไม่ช้ำสองก็คือลดอาการแบบขนร่วงได้เยอะ นะครับเนาะเอาละครับพี่น้องครับผมก็จะจุ่มน้ำ นะครับโอ้โหลื่นเลยครับทีนี้พอจุ่มแบบ ครับอุ้ยนะครับ เปิดดูกว้างเลยอาจารย์นะครับ อืมเนี่ยครับ อืม นะครับเรียบร้อยครับผมมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอุ้ยไม่ใช่ ปล่อยเข้ากรง
<laughs> ไปละเอ
<laughs> ไม่ใช่นะครับเกือบลืมนะครับเกือบลืมทำตามผมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ ครับ
นะครับตัวแรกนะนกจานแหลมนะครับ หนึ่งเม็ดผ่านไป
ครับ
นะครับมาดูนกผมทีนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นนกคูอ่างด้วยนะครับนกตัวนี้นะ
ครับ
คูอ่างเจ้าเป็ดต่อได้นะครับเสร็จผมนะครับอ่า สามแดงครับตัวนี้นะกันเองนะ <laughs> หักคอครับผม อ่า ครับตัวที่ สองนะครับโอ้โหถึงกันเหนื่อยครับแค่จับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อ่า ตัวนี้จะเปรียวครับเปรียวที่สุดเลยนะครับนกตัวนี้ อ่าก็ให้เจ้าของเขาแหละครับต่อได้แล้วดูเอาเองว่าเป็นยังไง นะครับตัวนี้ชอบที่ว่ามันมีอ่างเฉยๆนะครับอ่างพ่อน่าจะแหลมตัวนี้
ครับ
ทำได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะครับผมก็ โอเค นะครับเนาะตัวนี้จะเป็นสองเม็ดนะครับอันนี้ เครียดมากสองเม็ดนะครับ <laughs> เครียดน้อยหนึ่งเม็ด นะครับฮะ
โอ้โอ้
เปิดปากเลยอาจารย์โอ้
ตีปีก็บ๊อบสบาย
อ่าตีขน
เอาจัด
อ่าขนกระจุยกระจาย ครับผม ครับอ่า
เนี่ยอย่าใครว่ามาเลย
อืม ครับให้ให้ตั้งนิดหนึ่งอาจารย์เนี่ยเออ ครับอ่าเม็ดแรกนะครับ ผ่านไปนะครับต่อไปเม็ดสองครับพี่น้องครับ อ่าเม็ดสองจุ่มน้ำนะครับ เปิดกว้างๆเลยอาจารย์จะได้ ยัดง่ายๆหน่อยนะครับโอเค นะครับผมเข้า
นะครับ ไป
สู่กรงนะครับอันนี้ไม่คืนธรรมชาตินะครับ <laughs>
ครับ งา น
เออเอาโอเคครับ ทีนี้ก็จะไปอ่า เทถาดออกนะครับ ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็จะดูอาการด้วยนะครับอ่าจะดูอาการด้วยว่านกมันซึมหรือเปล่าครับ
ครับ
แล้วก็ดูขนจะร่วงแบบระนาวหรือเปล่าครับพี่น้องครับ
ครับ
ถ้าขนร่วงระนาวนี่ก็คือใช่เลยครับใช้ได้ นะครับเนาะ อ่าก็จะให้จ่าแหลมไปเทอุจจาระผมก็จะล้างออกครับ เพราะว่าขนมันก็ยังยังเหลืออยู่ตรงนี้ นะครับเนาะอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับ อ่าทุกอย่างถ้าเกิดมันเป็นของดีเนาะเราก็จะ อ่า นำเสนอนะครับไปให้ท่านนะครับ ถ้ามันได้ผลจริงๆนะครับ ผมก็จะ ทำแบ่งให้พี่น้องเลยครับพี่น้องครับนะตรงนี้นะเพราะว่า อุปกรณ์เราเพียบนะครับ ยาเราเพียบนะครับได้ไงก็เดี๋ยวค่อยติดต่ออาจารย์แหลมนะครับ
ครับ
ถ้ามันได้ผลจริงๆนะครับ อาจารย์แหลมก็จะเปิด บริษัท
บริษัท
จำกัดปวกนะครับ <laughs> โอ้กำจัดนะไม่ใช่จำกัดนะครับอ่าโอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่าผมก็จะพยายามอ่าหาข้อมูลเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ผมวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่อยากใช้ยาปฏิชีวนะนะครับใช้ยาแบบนี้ดีที่สุดเลยนะครับ
แม่น ธรรมชาติเลยดี
อ่ามันแบบว่ามันผลข้างเคียงอาจจะมี แต่มันมีแล้วมันมันฟื้นตัว
แม่นครับ
นะมันกลับคืนได้แต่ถ้าแบบยาปฏิชีวนะนี่มันอาจจะสะสมนะเป็นตัวยาที่สะสมไปเรื่อยๆนะครับทำให้นกเขาเรานั้นอาจจะ
แม่นครับแม่นแม่น
มีผลพวงนะครับในบั้นปลายข้างหน้าเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ เรียบร้อยครับมีอาการ ยังไงเดี๋ยวผมจะ อัปเดตนะครับอัปเดตให้ พี่น้องเราดูนะครับตัวนี้นกอ่างนะครับเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้สวยนะครับนกนกนกแบบไม่สวยแต่ว่า มันเป็นนกอ่างครับพี่น้องครับตัวนั้นผมนั่งลุ้นกับจ่าแหลมแหละครับตัวนี้ วันนั้นเจ้าเป็ดได้สาม
แม่นแม่นครับ
ตัวเมียตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สองตัวแรกเก็บไว้นะครับอาจารย์แหลมเก็บไว้อยู่
ตัวที่สอง ครับจะไป
นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวที่สองมีอ่างหนึ่งคำแหละพี่น้องครับแต่มันบ่อยนะครับมันคูไปแล้วก็ติดอ่างบ้างกลางบ้างต้นบ้างครับ
ครับ
เป็นธรรมดานะครับเอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะ รายงานผลให้ทราบแล้วกันนะครับผมเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับจารย์แหลมนะครับหมอยานะครับจะเปิดบริษัท กำจัดปวกนะครับ <laughs> ไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ